เอาล่ะสวัสดีครับ อยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาไม่ได้มารีวิวรถ แต่พามาดูวิธีดูรถมือสองที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อมแล้วไม่ต้องกังวลใจว่ารถมีการชนพลิกคว่ำหรือจมน้ำนั่นเองไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ดูตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าครับ ไปพร้อมกันเลย นี่เลยอย่างแรกที่ผมจะพามาดูก่อนเลยเนี่ยก่อนที่จะมาดูห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมพาไปเปิดฝากระโปรงแล้ว แต่ผมเปิดไปแล้วแหละ นี่อย่างแรกที่สมมุติท่านเราเปิดฝากระโปรงเราจะต้องเห็นภายในตัวรถฝั่งคนขับก่อนละกัน นี่ คืออย่างแรกที่เราดูได้เลยคือเนี่ยฝาประตูเนี่ย ตรงเนี้ยมีการชำรุดไหมว่าเขาเรียกว่าสมบูรณ์ไหมมันยังเขาเรียกว่ามันยังสวยอยู่หรือเปล่านั่นแหละเนาะถ้ารถที่มี ambient light ด้วยเนี่ยเราเช็คได้เลยว่ารถเขาเรียกว่าตรงเนี้ยติดไหม คือจริงๆมันติดอยู่แล้วแหละไฟ ambient light มันไม่ได้กินเยอะแล้วมันไม่ได้ร้อนด้วยแล้วมันอยู่ภายในรถเราเปิดแอร์ตลอดเนาะนี่อย่างที่สัมผัสขอบอย่างที่ได้ใช้งานหลักๆเลยอ่ะ นี่คือเบาะตรงนี้ ช่วงรองน่องช่วงนี้เนี่ยมันจะอยู่ติดกับฝาประตูตรงนี้พอดีพอเวลาเราขึ้นเราก้าวขึ้นมาอย่างแรกเลยที่เราโดนเนี่ยคือแก้มตูดเอ้ยไม่ใช่กลางตูดหยอกหยอกหยอกคือเขาเรียกว่าเราจะต้องโดนตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะเข้าตัวรถเนาะถ้าอย่างบางคนเนี่ย หวงรถแบบรักรถมากๆเขาก็จะเวลาเข้าขึ้นมาปุ๊บเขาก็ยังจะไม่เอาตูดนี่หย่อนลงไปนะเขาก็จะแบบว่ากระเถิบขึ้นมาเอาตูดให้มันลงอยู่ในบล็อกแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมยังพูดไม่ทันพูดเลยนี่คือขาอันนี้ขาผมลอยไว้อันนี้ผมไม่ได้เอาพาดไว้นะอันนี้คือเอาลอยขาไว้คือตรงนี้เนี่ย จะเป็นส่วนที่พับมากที่สุด เพราะเวลาขาก่อนที่ขาเนี่ยเราจะกวาดเข้ามาเนี่ยเราจะต้องพับเข้าตรงนี้ก่อน ว่ายังสมบูรณ์ไหมนี่เราเลขไมล์ คันนี้อยู่ที่ 19,000ใช่ป่ะ คือวิธีดูเนี่ยคือไมล์มันอยู่ที่ 19,000เสร็จปุ๊บ เราต้องดูว่า 19,000จริงไหมคือเขาเรียกว่าภายในอ่ะใช่ให้ restoring ใหม่หมดอ่ะหรือว่าเขาเรียกว่านะ detailing ใหม่หมดอ่ะไม่ไหวหรอกเพราะมันแพงเพราะมันแพงมากๆครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรหนังเท่าไหร่เบาะเท่าไหร่หน้าหลังใช่ไหมเนาะ เขาคงไม่ทำเขาคงจะทำกันได้ยากเพราะว่าหนึ่งเลยเลขไมล์น้อยรถสวยนู่นนี่นั่นอย่าไปเชื่อเยอะเราฟังหูอารมณ์เหมือนเราฟังหูไว้หูแล้วเรามาดูสภาพรถด้วยตัวตาเราเองดีกว่า เขาเคลมเนาะนี่ ตรงนี้อย่างแรกที่เราจะเห็นเลยคือตรงนี้มีการพับหรือย่นไหมอย่างเมื่อกี้ที่ขึ้น อย่างเมื่อกี้ที่ผมขึ้นไปเนี่ยขึ้นรถพาไปดูเลขไมล์เมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้จะต้องพับก่อนแหละ พับเยอะพับน้อยอยู่ที่การใช้งานของคนแต่ละคนลูกค้าหรือคนใช้รถแต่ละคนน่ะจะใช้รถลักษณะการห่วงรถหรือการดูแลรักษารถไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะนี่และอย่างที่สองคือก่อนที่เราสมมุติตรงเมื่อกี้อย่างที่ผมลง <laughs> อะไรนะกลางตูดอะที่มันตรงนี้เราต้องหย่อนไปกว่าจะถึงตรงเนี้ย เราจะต้องอยู่ตรงนี้ก่อน หลังเราจะโดนตรงนี้ก่อน คือจะมีการหักไหมหรือพับหรือเหี่ยวหรือย่นไหม อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของคนแล้วเนาะ แล้วไมล์เล็กน้อยๆเนี่ย19,000เนี่ย ไมล์ไม่ได้เยอะนะ แต่บางคนอย่างเช่นไมล์60,000หรือ50,000แต่เบาะขาดเป็นวงเลยเนี่ย วงเบลเลอร์เลยเนี่ย อันนั้นมีการกรอไมล์มาแน่นอน หรืออาจจะเขาเรียกว่าใช้งานทันไอสมบุกสมบัน รถไม่ได้สวยจริง แล้วนี่ อย่างที่สอง ห้องเครื่องยนต์สมมติเราเปิดแล้วปุ๊บจื๊บมาเนี่ย เราเปิดฝากระโปรงมา เราดูสภาพห้องเครื่อง เราดูห้องเครื่องยนต์ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราดูเลยว่าเครื่องยนต์น่ะสวยสมบูรณ์ไหม แล้วจุดสำคัญคือตรงนี้เลยหัวน็อตเนี่ยที่ผมบอกหลาย ๆ คลิปเลยนะ หัวน็อตจะต้องสีฉ่ำจากโรงงานแบบนี้ นี่เลย หัวน็อตจะต้องสีฉ่ำจากโรงงานทุกตัว ย้ำว่าทุกตัวนะ ทุกตัวนะ บอกก่อนว่าทุกตัว แล้วถ้ามีการตัดแปะล่ะ เราดูจากถ้าเป็นรุ่นนี้นะ เราดูจากช่องนี้เราใช้ตาสอดเข้าไปได้ว่ามีการตัดแปะไหม เพราะถ้าโรงงานเนี่ย ถ้ามีการเชื่อม จากที่อื่นมาเนี่ย มันจะไม่ใช่สีนี้แล้ว มันจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นสีที่ว่าเหล็กเชื่อมนั่นเอง แล้วก็ลงกันสนิมทับอีกทีนึง แล้วก็นี่ <coughs> ไล่มาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ ปุ๊บรุ่นนี้มี label ใช่ไหมมันก็จะแปะตรงนี้ จะไม่มี label ที่ว่าแกะแล้วแปะใหม่ จะต้องมี label แปะอย่างนี้ เนียนๆแบบนี้จากโรงงานเท่านั้นนะ นี่ <coughs> ไล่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 มาปุ๊บ ตรงนี้เหมือนกัน คือเราดูเหมือนกันซ้ายขวาเลยนะ แล้วก็เรียกว่าอะไร ถ้ารถในกรณีที่มันเคยชนมาจริง ๆ เนี่ย ชนจนหน้าแหกมาเลย หรือว่าชนอัดข้างมาเลย อย่างแรกที่เราดูถ้าเป็นรุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเราก็ดูได้เหมือนกัน นี่อย่างแรกนี่คือโครงรถของเขาเรียกว่าคานหน้ารถที่เวลาเราต่อห้องต่อจากตัวรถออกมาต่อมาเป็นปุ๊บอันนี้เป็นคานเนี่ย คือที่จะวางห้องเครื่องยนต์ตรงนี้จะต้องมี ถ้าเกิดรถในกรณีที่รถเคยชนมา หรือว่าอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยจะต้องมีการเคาะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ จะมีการเคาะเกิดขึ้นแล้วโปะสีอีกทีหนึ่งจะไม่มีกะความว่าเรียบแบบนี้นะ ไล่มาเรียบแบบนี้ไม่มี นั่นคือเขาเรียกว่าการเคาะ คือการเคาะเนี่ยมันไม่ได้เรียบอยู่แล้วเอาจริง คืออารมณ์ เราเคยหัก เขาเรียกว่าดัดเหล็กเล่นไปเล่นมาปุ๊บแล้วเรามาเคาะมันลักษณะนั้นเลยครับ มันจะไม่ได้เรียบตรงแบบนี้เสมอกัน นั่นคือรถเคยเกิดอุบัติเหตุมา นี่สองฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานี่คือสองฝั่งเลยนะที่ผมบอก คือจะเป็นสองฝั่ง นี่ สองฝั่งนะ นี่ไล่มาคือตรงนี้เลย คือตรงนี้จะเป็นคานรถที่รับออกมาตรงนี้คือหม้อน้ำแต่แล้วตรงนี้เราสามารถเปิดดูได้ไหมเราสามารถเปิดดูได้นะ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ได้มีฝาครอบแบบนี้ เราสามารถดูได้เหมือนกันนะคือโครงคานหน้าตรงนี้ มันจะเป็นเหล็ก เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นแหละ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้ารถในการเกิดชนมา มีการเคาะเกิดขึ้น เราจะรู้เลยว่ารถมีการเกิดอุบัติเหตุมานั่นเอง ถ้าชนอัดข้างปั้งมาเนี่ย อย่างแรกถ้าชนเข้าฝั่งล้อใช่ป่ะซ้ายหรือขวาตรงช่วงนี้จะต้องฉีกก่อน จะต้องฉีกก่อน แล้วทีเนี้ยตรงนี้ที่มันมีเหล็กยึดไปเนี่ย อย่างแรกเลยเขาจะต้องเคาะแล้วทำสี แล้วอย่างที่สองจะต้องดูที่ mark ตรงนี้ที่ว่าโรงงานเขา mark มาอย่างนี้ ที่เป็นสีสีอ่ะ mark ของจุด mark โรงงานนะอันนี้ก็เหมือนกันนี่คือ mark โรงงานนี่ก็ mark โรงงานอันนี้ของโรงงานหมดเลยนี่ ไล่มาอย่างที่สาม เอ้ยอย่าฝาไม่ปิดเดี๋ยวผมมาพูดตอนท้ายมันจะมีอีกรายละเอียดเยอะมากผมจะว่าผม จะรวบให้เร็วที่สุดละกันเราเม็ดอาร์ตามขอบประตู ทั้ง4บานเลยเราจะต้องดูรอบตรงนี้เลยนะ รอบเลยที่เป็นยางแบบเนี้ย ของรถทุกคันจะต้องมีอยู่แล้วเพราะเพื่ออะไรเพื่อที่กันเอาไอ้ตรงนี้เป็นกันน้ำนั่นเองเวลารถฝนตกอะไรมาปุ๊บมันยังไงต้องซึมผ่าน รูเล็กๆอยู่แล้วนี่คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นยาง กันน้ำกันเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ข้างในเนี้ยมันมีเม็ดอาร์คอยู่คือเม็ดอาร์คคืออะไรผมจะอธิบายให้เข้าใจแล้วกันก็คือให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วกันเนาะเม็ดอาร์คเนี่ยอารมณ์เนี่ยอย่างนี้นิ้วผมเป็นเหล็กอย่างนี้เนาะสมมติเหล็ก2ชิ้นน่ะเขาไม่สามารถเชื่อมอยู่แล้วถ้าคือเชื่อมยังไงก็คือเชื่อมได้แค่ผิวเดียวคือด้านหน้าแต่เม็ดอาร์คคือเขาเอาตรงกลางเนี่ยตรงกลางช่วงนี้สมมตินี่คือเหล็กตรงกลางเนาะเขาก็จะอัดตรงกลางให้มันประกบกันด้วยความร้อนแล้วอัดด้วยเขาเรียกว่า แรงสูงอ่ะมันก็จะกลายเป็นเม็ดอาร์คลักษณะมันจะคล้ายแบบนี้ ผมพูดว่าลักษณะคล้ายนะ นี่จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เป็นอาร์คลักษณะจะคล้ายแบบนี้ คือเราสามารถดูได้เลยถ้าเป็นเราสามารถดูได้ทั้ง4บานเลยนะแล้วถ้าเกิดรถชนกลางมาล่ะอัดกลางลำมาปั้ง อย่างแรกตรงนี้ จะต้องมีการเคาะเกิดขึ้นแน่นอน คือตรงนี้จะต้องมีการเคาะเกิดขึ้นแล้วตรงไอตัวน็อตฝาประตูเนี่ยจะต้องมีการแกะใช่ไหม นี่ จะต้องมีการแกะเกิดขึ้นแล้วเราจะดูยังไงล่ะ ก็อย่างที่ผมเหมือนใช้ทฤษฎีเดียวกันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะฝากระโปรงหน้าที่ผมชี้ดูน็อตหัวน็อตตรงฝากระโปรงเนาะเหมือนกันเลยตรงนี้จะต้องเป็นสีเดียวกับโรงงานเท่านั้นถึงจะเขาเรียกว่าถึงจะมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่ารถคันนี้เดิมสีเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการชนเกิดขึ้นนั่นเองนี่น็อตเดิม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 หรือแค่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย ตัวนี้สวมขึ้นไปใช่ป่ะตัวนี้สวมขึ้นไปน็อตที่ยิงตัวผู้ขึ้นไปอันนี้คือตัวเมียเนี่ยคือตัวนี้มันจะแยกกันอยู่แล้วคือติดกันแต่ตัวนี้คือเป็นน็อตที่ขัดระหว่างประตูกับกรไว้เนี่ยบานพับไว้ นี่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ให้น็อตขัดไว้นี่คืออันนี้ก็น็อตเดิมโรงงานนั่นแหละแต่อันนี้มันคนละสีเฉยไม่เป็นไรคืออันนี้มันเป็น เขาเอามาเสียบทีหลังคือยังไงประตูก่อนที่จะพ่นสีแล้วก็กว่าจะเข้ามาประกอบเนี่ยคือตัวรถอ่ะจะต้องแยกชิ้นเพื่อที่ไปทำสีของชิ้นนั้นๆนั่นเองแล้วตัวนี้ก็จะเป็นไอกรประตูเนี่ยอันนี้เป็นสุดท้ายเลยที่ระหว่างประกอบประตูเสร็จแล้วจะต้องติดตั้ง นั่นแหละอันนี้ไม่ซีเรียสนี้ไม่ซีเรียสแต่คือที่ซีเรียสคือหัวน็อตพวกสีหัวน็อตอะไรอย่างนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะภายในผมว่าพาดูหมดแล้วเนาะภายในไอ้ตัวคันเนี้ย ผมว่าผมรีวิวเต็มไปแล้วแหละเอาจริง ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้มีจุดสังเกตอะไรมากมายเพราะข้างหลังไม่ค่อยมีคนนั่งอยู่แล้ว นอกจากซะว่าเรานั่งไปไหนมาไหนตลอด นี่ลักษณะเม็ดอาร์คจะคล้ายอย่างนี้ จะคล้ายๆกันเม็ดอาร์ค แต่มันจะตื้นกว่านิดนิดนึงนิดนึงต่างกันนิดหน่อย นี่ อันนี้มันจะเป็นเหมือนประตูบาด้านหน้า คืออันนี้ก็จะเป็นเม็ดสีเดิมโรงงานน็อตหัวเดิมโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นตัวยึดตัวบานพับนั่นเอง ที่ผมบอกก็คือข้อที่เราสำคัญคือตรงช่วง ถ้าเป็นฝาประตูด้านถ้าเป็นฝั่งด้านข้างนะ เราจะต้องสังเกตตั้งแต่เสาบีไล่ลงมาเลย ไล่ปุ๊บสุด แล้วก็ถ้าเป็นขอบประตูเราไล่เม็ดอาร์คขึ้นมาเลยนะ เราแกะดูได้เลย ขออนุญาตเขาแกะดูได้เลยเนาะแล้วก็อย่างที่สาม ประตูถ้าเกิดอัดตูดล่ะ อุ้ยตายละใจเกเร อย่าคิดเยอะนะผมพูดเล่น ถ้าโดนชนตูดมาล่ะ ยังไง นี่ ถ้าเกิดโดนชนตรงนี้ปั้งเสร็จปุ๊บยังไงตรงนี้มันจะต้องมีการย่นอยู่แล้ว ช่วงเหล็กช่วงนี้จะมีการย่นอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะมีเม็ดอาร์คหมดเลยเนี่ยหมดเนี้ยตั้งแต่ไล่ตรงนี้ไปนะ ไล่มาเสร็จนี่เม็ดอาร์คจะเป็นลักษณะนี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมเห็นอะไรเงี้ยกล้องเห็นด้วยเม็ดอาร์คจะนี่แหละเขาเรียกว่าเม็ดอาร์คอย่างนี้เลยครับเขาเรียกว่าเม็ดอาร์ค คือเม็ดอาร์คเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเอาเหล็กกับเหล็กชิ้นหนึ่งประกบด้วยความร้อน แล้วก็ไปทำสีทางชิ้นแต่เอ้ทั้งคันอะไรเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกว่าเม็ดอาร์คเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดยึดของรถตัวรถที่แข็งแรงมากที่สุดคือเม็ดอาร์คนะไม่ใช่การเชื่อมนะคือเชื่อมสมมติเราเหล็กประกบกันก็จริงแต่เราประกบไว้ได้แค่ตรงนี้แต่ส่วนตรงนี้มันก็ยังเหลืออะไรเงี้ยส่วนตรงนี้ยังเหลือนี่เหลือผิวด้านอันนี้คือผิวด้านในของเหล็กนะอย่างเช่น อันนี้คือผิวด้านนอก สมมติเราเชื่อมปุ๊บก็ติด แค่นั้น แต่เม็ดอาร์คคือ เขาเรียกว่าเหมือนประกบยิงเลยอัดเลยอะไรเงี้ยนั่นแหละ นี่เลย แล้วอย่างที่สามสมมุติเราดูเม็ดอาร์คอะไรเรียบร้อยรอบคันแล้วอ่ะเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่ แล้วถ้าเกิดทำสีรถมาล่ะ นี่เราไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลย สมมุติถ้าเราดูจากด้านหลังไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะ เราจะดูอย่างนี้กัน จึ๊บใช่ไหมสมมุติถ้าเส้นรถมันมาอย่างนี้ ไล่มาใช่ไหมไล่มาปุ๊บ เราปิดตาข้างหนึ่งปุ๊บเราเล็งดูเลยว่ารถเนี่ย เป็นแบบไหนคือรถถ้าสีเดิมโรงงานอ่ะมันจะเรียบและเสมอกันจะไม่มีคลื่นหรือริ้วรอยแล้วจะไม่เป็นเม็ดด้วย มันจะความลักษณะเป็นเม็ดมันจะเป็นเหมือนคลื่นคลื่นอ่ะ เขาเรียกว่าเม็ด ผมจะเรียกว่าเม็ดนะอันนี้ตัวผมเองเรียกเม็ดแล้วก็จะเป็นคลื่น นี่แต่ถ้าดูเป็นตัวรถเรียบกันเสมอกันแบบนี้เขาเรียกว่าสีเดิมโรงงานเขาเรียกแบบนี้ ถ้าสีเดิมโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะ ทุกรุ่นทุกคันเป็นอย่างนี้หมดนี่เหมือนกัน แล้วตั้งแต่ฝาประตูเคยทำสีมาล่ะ ก็จะเป็นคลื่นอย่างที่ผมบอกเหมือนซุ้มล้อหลังเป็นเหมือนประตูเหมือนกัน นี่จะไล่มาเป็นรถเลย แล้วก็จะเห็น shape รถเห็นปะเห็นทรวดทรงเอวของรถ เราก็จะเห็นหมดเลยก็ว่าจะสีจะสวยยังไงก็คือเราจะดู shape แบบนี้แหละ ทั้งซ้ายและขวาเราจะดูอย่างนี้หมดเลยนะ นี่แล้วก็สองเลยเนี่ยไอเอาสุดท้ายเลย ระบบไฟ เครื่องเกียร์ระบบไฟนี่คือสำคัญมากๆ คือต่อให้รถสภาพสวยยังไง เครื่องเกียร์ไม่สมบูรณ์ หรือเครื่องเกียร์ไฟไม่สมบูรณ์เบรกเบิกอะไรเงี้ยไม่สมบูรณ์เนี่ย อันตรายมากๆครับ บอกก่อนว่าอันตรายมากๆเลย พอถ้าเครื่องยนต์มีการสึกหรอมีการคือเครื่องยนต์มีการใช้งานมาแล้วคือมันจะมีการสึกหรอลูกสูบจะมีลูกสูบจะเป็นวงรีๆเนาะ มันมีการเสียดสีของกระบอกสูบ เกิดขึ้น ถ้าในกรณีเราใช้งานหนักๆเข้าให้เนี่ย ต่อให้ไมล์น้อยยังไงเนี่ยมันมีการกรอไมล์เกิดขึ้น สมมุติถ้ามีการเกิดไมล์เกิดกรอไมล์เกิดขึ้นแล้วเละเรามาย้อมขายแล้วเครื่องยนต์ยังช้ำแบบ อะไรเงี้ยเราจะต้องเช็คเลยว่าขอลองขับได้ไหมหรือขอสตาร์ทได้ไหมนั่นแหละ แล้วก็เกียร์เหมือนกัน ถ้าเกียร์มีปัญหายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ขับก็ไม่ได้สตาร์ทได้อย่างเดียวแต่ขับถอยหลังเดินหน้าก็ไม่ได้ นั่นก็มีปัญหาคือเกียร์กระปุกกับเกียร์ เขาเรียกว่านะเกียร์กระปุกกับเกียร์ออโต้เดี๋ยวผมมาบอกอีกวิธีดึงดูแล้วกันเนาะ อ๋อหรือว่าบอกไปเลยแล้วกันคือเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีคลัตช์จับจากระหว่างเครื่องกับเกียร์ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวถ้าเป็นเกียร์ออโต้สมมุติเราเข้าเกียร์ N เอ้ยเข้าเกียร์ D ปุ๊บมันก็จะปั่นรอบค่อยๆทดตามอัตราความเร่งของ ความเร็วของเครื่องยนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง max speed หรือว่า top gear ของเขาแล้ว หรือว่า แล้วก็มาทีนี้ระบบไฟปึ้งเอ้ยแล้วเกียร์กระปุกล่ะถ้าเกียร์กระปุกคือสังเกตได้เลยคือคลัตช์ ถ้าคลัตช์หมดมันจะแข็งแข็ง จะฝืดๆแข็งแข็งแล้วจมๆลึกๆหน่อยมันจะไม่มีอะไรตอด เท้าขึ้นมาเนาะ แล้วเวลาเข้าเกียร์ก็จะแบบตึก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 เหมือนอารมณ์เกียร์แท็กซี่อะครับเกียร์ออโต้ก็เป็นเหมือนนั้นเหมือนกันถ้าเกิดในเกียร์ที่ไม่สมบูรณ์นะโอเคแล้วเรื่องพวกระบบเบรกอะ ระบบเบรกเราก็จะต้องไล่ตั้งแต่น้ำมันเบรกดูอีกทีหนึ่งเลยนะว่าน้ำมันเบรกดำไหมผ้าเบรกหมดไหมปั๊มเบรกตายไหมอะไรเงี้ยเราคือดูได้หมดเลยคือพูดง่ายๆว่าการลองขับเป็นอะไรที่ดีที่สุดถ้าในบรรดาเครื่องยนต์เกียร์เบรกระบบไฟเนี่ย การลองขับเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะแล้วนี่เห็นปะอย่างที่ผมบอกคือรถจะต้องเงาเป็นกระจกนี่คือสีเดิมโรงงานเห็นไหม เห็นโฟคิงไหมตรงนี้ ก็จะต้องเงาเป็นกระจกที่สะท้อนแบบนั้น นี่เห็นปะแต่มันจะมีคลื่นของเขาเรียกว่า hood หรือ shoulder ของตัวกระฝากระโปรงรถเนี่ยดีไซน์แต่ละค่ายไม่เหมือนกันเขาเรียกว่า hood เนี่ยตรงเนี้ย จะดีไซน์ไม่เหมือนกันเนาะ จะต้องยังไงเราก็ต้องเห็นเงาเป็นกระจกแบบตัวสะกดได้แบบนี้ โอเคนี่คือสีเดิมโรงงานไม่ว่าจะ อะไรที่เป็นเหล็กก็ตามแต่จะต้องสีแบบนี้เท่านั้นนะครับ อ๋อปิดไม่สนิทโอเคช่างไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดให้โอเคยังไงก็เรื่องไอ้โดยรวมก็ตามนี้เนาะโอเคครับอ๋อเดี๋ยวผมพาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนิดนึงละกันเพราะว่า ผมจะได้อธิบายให้อีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงนิดนึง ระบบไฟถ้าติดครบก็แล้วไปไม่เป็นไร แต่ถ้าระบบไฟในเครื่องยนต์มีปัญหาอันนั้นนะต้องรีบแก้นะครับ แต่ถ้าเครื่องยนต์สมบูรณ์เนี่ยมันจะต้องไม่มีเสียงแบบอารมณ์ หลอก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 ไม่มีนะแบบหลอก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 ไม่มีนะคือเขาเรียกว่าแบบนี้อาการแบบว่าอารมณ์เครื่องหลวมแบบนี้แหละ หรือว่าเราดาวลงไป รอบเครื่องมันมาแต่ความเร็วไม่ขึ้น ก็เครื่องหลวมหรือเกียร์ไม่สมบูรณ์นั่นเองครับ ก็คืออย่างเงี้ยเครื่องยนต์แน่น เสียงจะไม่แบบนี่คือเสียงดีเซลมันจะเป็นลักษณะนี้แหละ แต่ถ้าเป็นเบนซินมันจะไม่แบบเสียงมันชื่อทั่วไป แต่มันจะมีเสียงแบบถ้ารถที่ไม่สมบูรณ์มันมีเสียงแบบล็อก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 เงี้ยประมาณนั้น โอเคครับ เรื่องราวตามนี้ครับ ผมก็พามาฟังเขาเรียกว่านะ อธิบายให้ฟังโดยรวมคร่าวๆแล้วเนาะว่าดูยังไงเกี่ยวกับรถมือสองเอาล่ะ เรื่องราวตามนี้ครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ 097-068-6737 เลยเบอร์ 061-525-3915 นั่นเองนะครับ หรือว่าจะมาหาแจ็คเต็มตัวเป็นๆหรือดูรถเป็นๆได้เลยนี่ที่นี่เลย 4 King Luxury Car นี่เลยครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บอกก่อน กล้าการันตีว่ารถสวยไมล์น้อย นี่คันนี้ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ เอาล่ะหากมาจะมาหาแจ็คที่ได้ที่ไหน อยู่นี่เลยอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์ตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก B5 โอเค มาหาแจ็คได้ตลอดเลยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย